สตอรี่ Facebook ไม่มีเพลง แนะนำให้แก้ไขตามนี้ เริ่มต้นนะครับให้เราออกจาก Facebook ก่อน เสร็จแล้วนะครับให้กดเข้าไปที่ Play Store ในมือถือของเพื่อนๆเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้กดตรงช่องค้นหาด้านบนตรงนี้ มือถือบางคนนะครับจะเขียนว่าค้นหาแอปและเกม เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับให้พิมพ์ Facebook พิมพ์ตามนี้ไปเลยเนาะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับให้กดเข้าไปที่ Facebook เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเจอแอป Facebook ขึ้นอยู่แบบนี้ ให้เรามาดูด้านหลังตรงนี้นะครับว่ามันขึ้นเป็นเปิดหรือว่าอัปเดต ถ้าขึ้นเป็นอัปเดตนะครับก็ให้เพื่อนๆกดอัปเดต Facebook ให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็รอสักครู่เนาะอาจจะใช้ระยะเวลาในการอัปเดตนานหน่อยนะครับ เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นเปิดแบบนี้ ก็แปลว่าตอนนี้นะครับเราได้ใช้ Facebook เวอร์ชั่นล่าสุดแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้า Facebook ในมือถือของเพื่อนๆได้เลยครับ เมื่อเข้า Facebook มาแล้วนะครับก็ลองกดลงสตอรี่เนาะ เมื่อกดมาที่สตอรี่เสร็จแล้วนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้เพลงในสตอรี่นะครับก็จะขึ้นแสดงผลให้เราลงสตอรี่แบบมีเพลงแล้วนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้วเนาะก็แปลว่าตอนนี้เราสามารถลงสตอรี่ Facebook โดยใส่เพลงเข้าไปได้แล้วนะครับหรือว่าเพื่อนๆบางคนเนาะอาจจะกดเลือกไปที่รูปภาพ เสร็จแล้วนะครับมากดเพลงตรงนี้ มันก็จะมีเพลงให้เราได้เลือกใช้งานแบบนี้เพื่อนๆนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปแก้ไขปัญหาเบื้องต้นกันได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับแก้ไขตามนี้แล้วเพลงมันยังไม่มาเนาะอาจจะต้องรอ Facebook นะครับอัปเดตปัญหาในการใช้งานที่เกิดขึ้นประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันเนาะถ้าแก้ไขปัญหาแล้วนะครับเราก็จะกลับมาใช้งาน Story Facebook แบบมีเพลงได้นะครับโอเคครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นในกรณีที่เราลง สตอรี่ Facebook แล้วไม่สามารถเพิ่มเพลงได้เพลงหายเพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ